ยังพร้อมยังเดี๋ยวเริ่มโหวตตอน45
อันนี้เราไปแต่งชุดอื่นที่ไม่ใช่ชุดหมอได้ป่าวะพี่
ได้ดิ
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุก
งาน
ไปพี่มารุ
ท่านครับ
มีงานก็ให้หมออื่นไปก่อนดิ
ไป
พี่ไปแต่งชุดโคโยตี้มานะพี่ มาเต้นให้หน่อย
วันนี้เราอยู่กันในเกม GTA V ROLEPLAY ในเมือง Dark Town ครับ ตอนนี้เป็นงานมิทติ้งรถครั้งที่1ของเมืองนะครับ ก็เดี๋ยวไปแต่งตัวกัน แต่งตัวแบบไหนอ่ะ
ให้มันเข้ากันรถ หรือพี่จะเป็นกรรมการ
ก็พี่เป็นกรรมการอะดิ
กรรมการใช่ไหมงั้นเดี๋ยวผมจับแต่งตัวเอง
ใช่
เดี๋ยวผมเป็นบอดี้การ์ดให้
ผมเป็นกรรมการฮะ
ไป เริ่มจากเสื้อก่อนอย่างแรกนะ เป็นกรรมการเนี่ยต้องใส่สูท เพื่อความเท่และความเรียบร้อยครับผม
สูตรเลยเหรอ
เดี๋ยวผมหาให้สักครู่ครับ
สูตรเทาเลยเหรอ
นี่ไง เลข30พี่
เสื้อ เสื้อข้างในอ่ะ
เสื้อด้านใน เป็นเลข35ครับ พี่จะเอาสูทสีอะไรอะ มีสีขาวด้วยนะพี่ขาวขาวจ้ว เอ้ยเดี๋ยวเสื้อด้านในมันต้องมีเสื้อด้านในมอดอยู่วะ
เนี่ยเหรอ
แม่งไม่มีวะ อันนี้พี่ใส่อะไร
เอ๊ะอันนี้ก็ได้นี่ก็ได้
ถ้าของผมเลข30สีสุดท้ายอะ
นี่คลีนเลย
เดี๋ยวผมลองหาเลขอื่นดูกันสักครู่ ส่วนระหว่างรอพี่ก็แต่งตัวรอเลยก็ได้ที่นี่มันไม่มีสูตรมอดดำแบบดำล้วนนะ
แขนโอเค
แต่ไม่น่าหายาก เดี๋ยวหาเจอ นี่ใคร เจ้าพ่อแฟชั่นไง
รองเท้ารองเท้า สี สีขาว
หรือพี่จะเอาสูทแดงอะ
แดงเลยเหรอ
เฮ้ยก็เข้าอยู่นะพี่เข้ากับไอ้เสื้อไอ้เนี่ยคอเต่า
สีแดงใช่ป่ะสีไหน
421ครับ
เสื้อข้างในอะเหรอ
เสื้อข้างใน220เจอไหมจ๊ะ
เออแล้วก็ สูท
421ครับ เจอไหมจ๊ะ
แดง
แดงแบบแดงเลย ส่วนกางเกงพี่ก็ต้องหาเอาเลย
เดี๋ยวทำไมมันมีลายดอกด้วย
นั่นแหละ เฮ้ย
เฮ้ยนี่
ไม่ได้ มันต้องมีดิวะ คิดถึงประเทศเก่าเลย แม่งมันมีสูตรมอดดำด้วย กดจนปวดแขนนั่นเฮ้ย
เฮ้ยงี้ก็ได้มั้งเนี่ยเสื้อคลุม ไม่ต้องถึงกับสูทก็ได้มั้ง เนี่ยเนี่ย
กรรมการไงพี่
นี่ก็พอแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่จะเอาอันนี้เลยอะ เนี่ย ผู้พัน ขายไก่
เฮ้ยเนี่ยนี่ก็โอเคแล้วเนี่ย
ไม่ได้พี่เออนะแต่เลยแต่ผมจะเป็นบอดี้การ์ด ผมอยากเป็นแค่นี้ เป็นแค่บอดี้การ์ด
โอ้เหลืองก็เหลืองก็เกิน เอาเทาแล้วกัน เย้บริการแต่งตัวก็เท่เลย
ยังหารองเท้าไม่เจอเลยพี่บอดี้การ์ดอะ
เรื่องเท่เกินบริการ
ไม่แล้วคือบอดี้การ์ดโคตรหล่อเลยเฮีย
สร้อย
อย่างงง
สร้อยสร้อยอยู่ไหนสร้อย ดูดีมีชาติตระกูลครับ แต่งตัวอย่างก็เกย์
ใครมองใครจะมองว่าเป็นบอดี้การ์ดวะเนี่ย ไม่ได้มีความเหมือนเลยพี่
จริง
เหมือนแบบเป็นไอ้นี่มากกว่าเป็นตัวบอสมากกว่า ไอ้เหี้ยต้องเน็กไทแดงว่ะ โคตรหล่อเลยเฮ้ย
เอาแค่นี้แหละ ไป
เอาแค่นี้พอพี่
โอ้โหอันนี้เองนี่แบบเต็มยศเหลือเกิน
ต้องไปเอาอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรอะ หูฟังบอดี้การ์ดด้วย
เย้มีหูฟังด้วย
เดี๋ยวเขาไม่เชื่อว่าเป็นบอดี้การ์ด
เอาเรื่อง เจ้าพ่อแฟชั่นจริงๆชอบแต่งตัวเหลือเกิน ให้เราสบายสบายไง บริการ เย้บริการเหรอ
บอดี้การ์ดหน้าหล่อ
ไม่ใช่หน้าเหลี่ยมใช่ไหม
ใช่ ตอนแรกกะจะเอาไอ้นี่ละกะจะเอาอะไรวะ
เออ
คอเต่า
มันขอเชิญกรรมการรถ
ถ้าคอเต่านี่แบบไม่ได้
มันขอเชิญกรรมการแล้วนะ
คอเต่า เออถ้าคอเต่านี่แบบบอสเลย
กรรมการกำลังเดินทางอยู่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ชื่ออาชีพเอาอะไรอีก
วันนี้ถามดิถาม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 เห็นไหมเห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะ
จอดรถตรงไหนวะ
ก็
ไม่เจอ
อ่า
ข้างๆไม่คิดมาฮัลโหล
ทำยังไงถึงมีรถ หล่อๆแบบนี้ขี่นี่ไป ชื่ออาชีพ อันแรกรถใคร
ห้าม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 หลุดสายตา ที่เห็นเขามานาน
อ้าวงงงง
อะ
ลิ้นจี่ที่หอ
ครับ
เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวถามเดี๋ยวข้าถาม เริ่มต้นให้ก็ได้ นะ ไปคันแรกรถใคร รถตำรวจเลยอะ
อันนี้เขียนไว้แล้วว่า
โอ้ยรถตำรวจเลยเหรอ
อ่า
อะไรอะไรบ้าง
ยืนข้างรถเลยครับยืนข้างรถเลย ไหนลิสมาลิสมา
อันนี้ชัวร์ไงรอได้
ยืนข้างรถเลยครับ ถาม
วอร์มเสียงวอร์มเสียง
เอ้ยดูบริการผมด้วยดูบริการผมด้วยนะ
อ๋อโอเคโอเค เอ้ย
สวัสดีครับ
อันนี้ชื่ออะไรครับอันนี้ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อโกลิสครับ
โถลิศ
โกลิต โกโก
ใช่ครับ โกครับ
โถลิศ ทำอาชีพอะไรครับ
เป็นตำรวจครับ
วันนี้เอารถอะไรมาครับ
วันนี้เอารถนี่ครับ
ยินปะ
รถตำรวจครับสภปากน้ำครับ
บอก บอกข้อดีข้อเสียของรถตัวเองมาหนึ่งอย่างที่คิดว่าคน
72785
ข้อดีก็คือ
อื่นมองว่าเท่
ข้อดีคือเท่ครับข้อเสียคือกระโดดเป็นกบเลย
<laughs>
ตามชื่อรถเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
อ่ะ
อะไรทำไมจะโอนตังค์เหรอ
ฮัลโหล
คันแรกนี่ใครรถใคร
โหลครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
คันแรกไหน
ฮัลโหล
คันแรกที่ประกวด
ไม่ตลกเลยพูดจริงจังอยู่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลวัวอยู่ ใครโทรหากู ฮัลโหล
ผมเอง
ใครโทรมา
พิธีกรครับพิธีกร
เขาอยู่ข้างหน้า
อ้าว
ผมเองผม
ใจเย็นนะ
พิธีกร
เอง
พิธีกรใจเย็นนะ
อะ
ผมเองผมเอง
อะ
นี่คนนี้ไง
ใครโทรมา
ก็ผมเองอะผมนี่ผม
อ๋ออะไรนะผมแล้ว ทำยังไงถึงมีรถหล่อๆแบบนี้ขับนะเนี่ย
อะไรนะครับ
ทำยังไงถึงจะต้องมีรถแบบนี้ขับได้ครับ
อ้าวเฮียพี่คินไปไหน
เป็นตำรวจครับไม่เป็นตำรวจก็เป็นแฟนตำรวจครับ
<laughs> เฮ้ยเอาเรื่อง
ขอบคุณครับผม
ไอคนจัดหายไปไหนพี่
นั่นน่ะสิ
คนจัดอยู่นู่น
หรอครับรีบจัดแล้วรีบรีบแบบจบนะครับรีบแยกย้ายนะเดี๋ยวผมจับนะครับตรงเนี้ยท่อดังมากเลย
โอ้ โอเคโอ้โห
ดังคันเดียวเลยอ่ะ
คันไหนดังวะ
เนี่ยคันนี้ดัง
เฮ้ยเรา
รถใครครับวันนี้ขออนุญาตนะ
เมืองเรามีตากล้องไหมถ่ายรูปหน่อยดิ เดี๋ยวก่อนแสงมันจะออก ไอ้ถ่ายรูปรวมก่อนถ่ายรูปรวมก่อนเดี๋ยวจะเช้าแล้ว
ไม่ได้
มา
ไอ้ถ่ายมา ร้อยให้รัฐถ่ายได้ไหม รัฐถ่ายรูปให้หน่อย อ่ะ เอาท่าที่โปรดปราน
เอาจริงเหรอพี่
ออกอากาศไม่ได้ดิ
คือ
เออ
ไม่ต้องถ่าย
โอ้โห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 ตัวสั่นเลย
เฮ้ย โคตรได้ ตัดไป มาครับกรรมการก็จะมี ร้อยพีทอยู่ไหนอะ
อ๋ออยู่นี่ครับอยู่นี่นี่
ร้อยพีทแล้วก็มารุ นะครับ อันแรกครับเจ้าของครับชื่ออะไรครับสัมภาษณ์เลย
คันนี้อ่ะเขียวเหรอ
คันนี้เหรอครับ
ไอ้คันนี้ก่อนเลย
อ๋อชื่อคิง
กรรมการเชิญครับกรรมการเชิญให้คะแนนด้วยนะครับ
ชื่อคิงครับผม
ชื่อคิงทำอาชีพอะไรครับ
อ๋อตอนนี้ทำอาชีพ คิดแป๊บนึง
เอา
ขายตัวครับขายตัว
ขายตัวเหรออ้าวบอก contact ให้กับลูกค้าทางบ้านได้เลยนะ ขายจริงเหรอ ขายถามจริง
ขายตัว
นี่ออกอากาศไป80ประเทศนะรู้ป่ะ เดี๋ยวบล็อก
งั้นขายเพื่อนก็ได้ครับขายเพื่อน
ขายเพื่อน
ไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะ
คุณมี concept ในการแต่งรถคันนี้ยังไงบ้างครับ
อ๋อ แต่ง
อุ้ยสุดยอดมากเลยอ่ะ
ยัง
ยัง
ใจเย็นใจเย็น
คือ กดอะไรได้ตอนนั้นก็กดไปเลยครับ
อ๋อคือจัดเต็มทุกอย่างใช่ไหม
ใช่
ทำสีเขียวนี่เลือกเองหรือเปล่า
อ๋อเลือกเองครับเลือกเอง
มันเป็นสีจากอะไรครับ
อ๋อ
แรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจครับอ๋อพอดีว่า
คุณคิดว่าคุณจะชนะไหมวันนี้
ผมชนะแน่นอนครับผมมาเพื่อเอาเงิน150,000อยู่แล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
คุณรู้ใช่ไหมว่า
เอา
จำนวนเงินมันไม่ถึง150,000
อ๋อเหรอ
แล้วมันเงินรางวัลรวมนะครับคุณ
อ๋อเหรอ ผมกะทุกรางวัลเลยไง
150,000นี่หาร100นะ
โอ้โห
ครับคันต่อไปคันต่อไป
สวยสวยสวย
คันนี้ครับคันนี้คันนี้ อันนี้รถใครครับอันนี้รถใคร
20
เอารถบริการผมเอง
โอเค
เฮ้ย
เก๊
ชื่อครับชื่ออะไรครับเจ้าของรถ
เจ้าของรถชื่ออะไรครับ
ไอ้เฮียยืนแอค
ยืนแอคเฉย
ไม่คุยด้วยอ้าว
ชื่อไทยครับชื่อไทย
ชื่อไทยเหรอ
ใช่ครับ
ทำอาชีพอะไรครับ
ทำอาชีพเป็น
เอางี้ดีกว่า
พะโล้งครับผม
ไหนๆประเทศเปิดได้ประมาณ5 วันทำยังไงถึงมีรถหล่อๆอย่างนี้ขี่
มัน on air ได้ไหมครับ
ฮะ
นั่นดิ
เอาที่ on air
พูดได้เหรอพูดได้ไหม
ที่ พูดได้เอาที่พูดได้
เอ้ยมันมีอันนี้อยู่มันมีอันนี้อยู่เนี่ย
รถคันนี้ได้จาก
ผมจับฉลากได้มา
เฮ้ยจับฉลากได้มาครับ
ใช่
ใช่ครับผม
ทำยังไงบ้างครับคนอื่นเขาจะทำบ้าง
ผมก็คุ้ยขยะไปเรื่อยๆหาฉลากตามพื้น
อุ้ย
คุยไปคุยมาไปถูกรางวัลได้รถเฉยเลยงงมากครับ
อุ้ย
นี่เอาป้ายนี้มา
ขอข้อดี
ใช่ใช่ใช่
ขอข้อดีข้อเสียของรถคันนี้อย่างละข้อครับ
ข้อดีดีทุกอย่างครับ
อ่ะ
ส่วนข้อเสียก็ความเร็วมันอั้นครับ
เอาไปมันอั้นเหรอครับคุณคิดว่ารถคุณเร็วได้กว่ามากกว่านี้เหรอครับ
ใช่ ใช่ครับ
บอก
ผมคิดว่าไปได้มากกว่านี้ เยอะเลย
บอกมีพอมีสไตล์การแต่งรถไหมครับ
มีครับผมมี
เป็นยังไงบ้างครับสไตล์การแต่งรถ
ผมลอกคันสีแดงตรงนู้นมา
เอาลอกเขาเลยเหรอ
ใช่ครับ
ทำไม
เนี่ยดูล้อดิล้อยัง
ทำไมถึงใส่ล้อ
เอาล้อเข้ามาเลย
ทำไมถึงใส่ล้อเฟอร์รารี่ครับ
อ๋อ
ผมลอกมาลอกคันสีแดงนู่น
อ๋อแสดงว่าคุณชอบเฟอร์รารี่ใช่ไหมฮะ
เปล่าครับมันเท่ดีผมชอบ
โอ้ยก็คือทำยังไงก็ได้ให้เหมือนเฟอร์รารี่มากที่สุด
ถูกต้องครับ
แม้แต่สีใช่ไหมฮะ
โอเคครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม
อ่ะคันต่อไปครับคันต่อไปคันนี้รถใครครับ
คันนี้เจ้าของรถอยู่ไหมเอ่ย
เขาฝากมามั้งคันนี้
เจ้าของรถอยู่ไหม
เจ้าของรถอยู่
ไปดีหมอภูผาเร็ว
ว่ามา
อ้าวเอานี้ให้ลิ้นจี่ถาม
อ๋อใช่ครับก็ประมาณนั้นแหละ
จัดไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยัง
ใจเย็น
เอาถาม
ชื่ออะไรครับ
เหมือนพี่ถาม
ผมชื่อดำครับ
ถือกระดาษทำไมอ่ะ
คลิป
อ๋อตะคริวเหรอโอเคโอเค
เดี๋ยว อ่านสคริปต์ด้วย
ไงต่อแล้วไงต่อดำดำแล้วไงต่อ
แล้วทำอาชีพอะไรครับตอนนี้
คุยขยะครับ
โอ้โหคุยกันเนี่ย วันนี้เอารถอะไรมาครับ
อะไรนะครับ
วันนี้เอารถอะไรมาครับ
เอาสาระไอ้เหี้ยนี่ on air อยู่นะเนี่ย
อันนี้รถสตรอเบอรี่ครับสีแดง
ที่สตรอเบอรี่
โอ้หวานเจี๊ยบเปรี้ยวจ้อย
เออถามเขาปากถามนี่รถคันนี้มีกี่ล้อถามเขาหน่อย
รถคันนี้มีกี่ล้อครับผมทำไมเห็นแบน
กรรมการตัวได้ได้แล้วไอ้เหี้ย
มีล้อเดียวครับ
ๆทำไมถึงมีล้อเดียวครับ
เอาดิไอสัตว์
ไอ้
ไม่เล่นมุกเลย
ไอ้คิดไม่ออก
เลยกรรมการกูถามได้เอาดิไอ้เหี้ย
ไอ้ถามไวเกินคิดไม่ออกเลย
คิดไม่ทันอ่ะ
มีล้อเดียวคือล้อหลอกอ่ะ
ล้อเล่นครับล้อนี้ล้อเล่น
นึกว่าจะไม่เล่นแล้วส่งไปให้
ส่งไปหวานเจี๊ยบเลยนะ
ไปคันไหนต่อดีคันไหนต่อ
ถามแค่เนี้ย
ไอ้เบนซ์คันนี้ข้ามไปเลยไหม
เอา concept คันนี้ concept ยังไงครับ concept คันนี้ครับ
รถโค้กครับ
รถโค้กเหรอโค้กอะไรครับเนี่ย
โค้กแข่งปวยเลยครับ
อะไร โค้กแข่งปวยอะไรครับ
อ่ะ มอไซค์บ้างไหมมอไซค์บ้างไหม
อ๋อ
แล้วเราไม่เอาเบนซ์คันนี้เหรอ
พี่ข้ามงี้เลยเหรอพี่
อะไรนะ
เบนซ์แล้วเบนซ์มันขาวนี่แหละ
เดี๋ยว อันนี้รถค่าเองเลยใครจะถามอ่ะ
อันนี้ของผมเหมือนกัน
โอ้
ใครจะเป็นคนถามอ่ะคันนี้
คันนี้ขายไหมครับ
คันนี้ไม่ขายครับรถด่วนครับ
โอเคจบครับไม่ถาม
เฮีย
สายอยากได้
ผมถาม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้รถเท่จังเลยเจ้าของรถชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อคริสวินเซอร์ครับ
นี่ รถคันนี้มีแรงบันดาลใจอะไรครับเนี่ย ในการแต่ง
ครับ แรงบันดาลใจมาจากหิ่งห้อยครับ เวลาสตาร์ทเนี่ยกิวข้างหน้ามันจะมีแสงเอ๊ะ นี่เสียงรถใครวะ มันจะมีแสงวิบวับวิบวับเลยครับ ยิ่งเบาะเนี่ยนะครับถ้าสาวเข้าไปนั่งแล้วมองขึ้นไปข้างบนนะครับ ถึงสวรรค์เลย
นี่อยากมีสาวขึ้นไปนั่งบางอย่าง
ไม่มีเลยครับผู้ชายล้วนเลยครับตอนนี้
แล้วถึงสวรรค์ไหม
ถ้ามีสาวๆที่ติดตามอยู่นะครับเชิญนะครับเชิญ มาติดต่อผมได้ที่โรงพยาบาลเลย
แล้วผู้ชายนั่งถึงสวรรค์ไหมครับ
ผู้ชายนั่งยังไม่ถึงสวรรค์ครับอาจจะลงนรกกันก่อนอะไร ไปคันต่อไปดีกว่ามั้ง
โอเคครับบายบาย
มาลุ
มันมีแค่นี้อะพี่ไปคันไหน
ไอ้คันเหลืองรถใครเด็ก
นี่ไงนี่ไงคันนี้ไง คันนี้คันนี้คันนี้ นี่ใครครับรถใครครับ
รถผมครับ
ชื่ออะไรครับชื่อ
มารุมาชิครับ
มารุมาชิ
ด็อกเตอร์มารุมาชิครับ
เฮ้ยด็อกเตอร์มารุมาชิด้วยครับ
ใช่ครับผม
มียศถา
มารุมาชิ เอาต้องมีด็อกเตอร์ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับด็อกเตอร์ครับ
ขอโทษครับ
ต้องให้เกียรติผมด้วยครับผมจบมาสูงนะ
ชั้นไหน
เรียนชั้นไหนครับเนี่ย
ชั้น6ครับชั้นล่างน้ำท่วมครับ
เฮียส่งไปนะ ไป ทางบ้านมีคำถามไหม
ไม่ได้ยินทั้งบ้านถามมาไม่ได้ยิน
ข้างหลังอะหมายถึงทางบ้านข้างหลังอะมีคำถามไหม
โอเค
คันนี้
ทำไมต้องเป็นสีขาวด้วยครับ
ทำไมต้องเป็นสีขาว
อืมนั่นน่ะสิฮะ มันไม่เข้ากับสติ๊กเกอร์ครับ
ที่มารุปล่อยจอยไว้ฝัด
เอาผมงงตอนนี้ครับว่าหลังคาก็ดำแบบไอ้อะไรฝาโปร่งท้ายก็ดำทำไมรถขาว
อ๋อ ผมชอบแรลลี่ครับอยากแต่งแนวแรลลี่
อ๋อแรลลี่แรลลี่นี่คืออะไรครับ
แรลลี่แรลลี่ทางเรียบ
นึกว่าจะตอบว่าเรื่องของกู
ถามเร็วส่งเร็วด้วยเฮีย
กลัวมันจะ on ไม่ได้ครับ
เฮียถามเร็วส่งเร็วด้วย ข้อดีข้อเสียของรถคันนี้ครับ
ข้อดีเท่ครับ
ครับ
ข้อเสีย ช้ามากครับ
ช้ามากเลยเหรอครับ มันช้าขนาดไหนครับ
มันก็ช้าครับ
โอเค
ช้าแบบเต่ากัดยางอ่ะ
เต่ากัดยาง
โอเค น่าจะครบถ้วนกันแล้ว คันนู้นด้วยไหม
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเมื่อกี้มีคนคอมเมนต์มาว่าเอ้ยป้ายทะเบียนรถคันนี้คุ้นๆเหมือนเป็นของเขาเขาบอก
อ้าว
คันไหน
ขโมยมาหรือเปล่าเนี่ยครับ
คุณจุ๊บมาครับเนี่ย
เฮ้ย
คุณจุ๊บรถเข้ามาครับเนี่ย
กุญแจอยู่ที่ผมแสดงว่าผมต้องเป็นหนี้ยังไง กดโชว์ด้วย
คุณทำกุญแจผีไว้
กุญแจอยู่ที่ผมผมก็ต้องเป็นเจ้าของครับ
ท่านสุดท้ายครับเฟอร์รารี่สีแดง อันนี้รถใครครับเนี่ย
เตรียมมุกเลย
เจ้าของรถเชิญนะครับโอ้โหหรูใช่
รถใคร
เยอรมัน
โล่งๆด้วยโล่งๆเลยตอนนี้สมอง
รถคุณร้อยเหรอครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อร้อยครับ
ชื่อร้อยทำอาชีพอะไรครับถึงมีรถหล่อๆเท่ๆขี่อย่างนี้
เป็นช่างครับ
ช่างอยู่อู่ไหนเหรอครับเนี่ย
ช่างกิโลขายครับ
ด็อกเตอร์ยังขับคันนู้นอยู่เลยอะ ช่างขับเฟอร์รารี่
อยากทราบวุฒิการศึกษา
จบปริญญาเอกที่ชิคาโก้ครับ
นี่เป็นไงนี่เขาด็อกเตอร์ เป็นไง ปริญญาโทที่ไหน
ลืมครับจำไม่ได้ครับ
อย่าส่งเร็วเนี่ย
ส่งเร็วครับอย่าส่งเร็วครับตามไม่ทันนะ
แล้วก็
จะทำการลบรถ
เอาที่ผายลบรถแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้ว
ข้อดีข้อเสียครับของรถคันนี้
ข้อดีคือ คนขับหล่อครับ
คนขับหล่อนี่คือข้อดีใช่ไหมโอเค
ใช่ครับ
ข้อเสียข้อเสียข้อเสีย
6 8
ข้อเสียคือ ผมไม่ใช่เจ้าของรถครับ
อ้าว
ฉีกฉีกฉีก ฉีกไปเลยฉีกไปเลย
ถ้าสมมติมีผู้ชมทางบ้านนะครับเขา อยากจะสนใจนะครับแล้วก็อยากจะขับรถเท่ๆอย่างนี้ใช้ชีวิตดีๆอย่างนี้คุณร้อยมี ข้อคิดอะไรให้เขาบ้างไหมครับ
ไม่มีเลยครับอยากจะมีฝากไว้ก็คือ Dark Town ครับ
ดี
ลองมาเล่นดูครับ อยากเท่ๆอยากเห็นรถดีๆอย่างนี้
อันนี้แอบโปรโมทใช่ไหมครับ
นี่มันของดี ก็สำหรับงาน meeting รถในวันนี้นะครับ ก็
ครับผม
น่าจะครบถ้วนนะครับ ก็ ขอจบลงตรงนี้นะครับ ส่วนรางวัลนะครับ สภาอมร้อยนะครับ ไม่มีแจกนะครับ
คุณร้อยคุณโดนอมเหรอ
อมตังค์นี่เฮีย
อ๋อโอเคโอเค
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นใครเข้าร่วมได้หมดครับ คนละ30,000
จัดไป
เฮ้ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ผมมีคำถามอ่ะ
ตอนแรกเราจริงๆเรามีลำโพงนะแต่ว่ามันไม่ดังนิดนึงอะไรนะ
ไหนบอกพี่มารุเป็นกรรมการแล้วให้เขามาทำอะไร
อะไรนะไหน
ใครทำอะไร
พี่มารุทำพี่พีทเลยเนี่ย
มาชมรถเฉย
เออ
นั่งรถให้กูหน่อยรถจะรถ
เฮ้ยโอ้ทุก เราเก็บรถได้เลยใช่ไหมครับ
เก็บรถเลยครับเก็บรถเลย
ครับเก็บเลยครับ
ขับรถเยอะ ลงรถเลย
แล้วล็อกไงคันเนี้ยล็อกไงประเด็นอ่ะ เฮ้ยคันขาวอ่ะคันขาวรถใครอ่ะ
เราแต่งตัวนานกว่าเวลาจัด
จริงจริงจริง
เอาก็เองก็ได้คนละ30,000ไง คุ้มค่าแต่งตัวแล้ว
เฮ้ยรถใครคันเนี้ย
รถค่า
ผมว่าคันนั้นเหมาะกับเรามากกว่า
เอาไม่มาเก็บรถ
เข้าข้อคอพอดี
คินไม่ไปเก็บคันขาวอ่ะคิน
เย้
คินไม่ไปเก็บคันขาวอ่ะ
อะไรนะ
ไม่ไปเก็บรถคันขาวก่อนนะ
ไอ้เหี้ยลืมรถตัวเองเลยเอา
เอา
แต่งตัวนานกว่ามาชมรถอีก
ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์มารุ ด็อกเตอร์มารุ
โชว์มันนี่หน่อยโชว์
นาที
โชว์มันนี่หน่อย
ศาสตราจารย์ภูผานี่
ก็นึกว่าจะมีแบบ ให้คะแนนอย่างนู้นอย่าง
เฮ้ยศาสตราจารย์
อย่าเลยพี่
นี้ไม่ ถามประวัติรถ
อะไรนะ
ผมซาตาถ้วยครับ
ข้อดีข้อเสียแล้วก็ไป
ศาสตราจารย์ภูผา
อัตราถ้วย
ไม่มันเป็นครั้งแรกไงมันเป็นงานแรกนิด
เออ
มันก็กระท่อนกระแท่นอย่างนี้แหละ
เราก็แจกรวมไปก่อนนี่เป็นไรอะ
ด็อกเตอร์มารุ
อย่างคนที่ไม่ได้เอารถมานี่ได้ตังค์ฟรีด้วย
ใครอะ
ศาสตราจารย์ภูผา
ไป
ยาจกคิด
อย่าจะคิด
เอาไป
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ปะพี่ได้ค่าชุดเราคืนละ
เรา
ได้
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่าเช่าสูทกับค่าเช่าทองละ
ครับ เช่าทอง
ปะ
เฮียเขาเช่าทองมาด้วยเหรอวะ
ดูดิทองเต้ไปเลยเลย
อุ้ย มีทองด้วย
อ้าวไปไหนวะ ไปเปลี่ยนชุดคืนครับคุณผู้ชม ขำๆสนุกสนุกครับ
ใครอะ
เฮฮา
เป็นโอปป้าแม่งเลยพี่
โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
เราต้องเป็นไอ้นี่พี่ เกาหลี
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับงานมิทติ้งครั้งแรก
เราต้องแต่งตัวแบบอันยองจิ๊บจิ๊บ
บ๊ายบายครับ